มาถึงช่วงนักข่าวพลเมืองนะคะ เมื่อไม่มานเมื่อไม่นานมานี้ชาวบ้านรอบเหมืองทองคำในอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ได้จัดกิจกรรมค่ายหนังอาสา เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้าไปเรียนรู้ผลกระทบของชาวบ้านจากเหมืองแร่ รวมทั้งการต่อสู้ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ นักศึกษาที่ไปร่วมเรียนรู้ที่นั่นจึงเก็บเอาเรื่องเล่ามาฝาก ติดตามได้จากนักข่าวพลเมืองค่ะ
ยืนจับมือกันรวมเป็นหนึ่งเดียวทั้งชายหญิง คนหนุ่มสาวจนถึงวัยชรา สัญลักษณ์ของชาวบ้านรอบเหมืองทองคำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ที่บ่งบอกว่าจะร่วมกันป้องกันชุมชนของตนเอง ระยะเวลากว่า หก ปีที่คน หก หมู่บ้านได้รับผลกระทบจากการทำเหมืองแร่ การต่อสู้อย่างยาวนานของชาวบ้าน วันนี้ห้องเรียนแห่งชีวิตของพวกเขาถูกใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักศึกษาที่มาใช้ชีวิตกินนอนร่วมกับชาวบ้าน แม้เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่วิรอนรุจิชัยวัฒน์บอกว่ากิจกรรมค่ายหนังอาสาพาน้องทำหนังทำให้เธอรู้สึกประทับใจมาก
ก็รู้สึกดีใจนะจ๊ะว่า ก็บ้านเรานะมีแต่นักข่าวหรือว่านักวิชาการหรือพวกอาจารย์เข้ามา ศึกษาเรียนรู้หรือว่ามาดูผลกระทบบ้านเรานะแต่ว่ามันแปลกใหม่ตอนที่ว่านักศึกษากับอาจารย์นะมาทำหนังหรือว่าสารคดีนะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับบ้านเราเราก็ไม่เคยเห็น ว่าจะมาทำหนังเพราะเราก็เคยดูแต่บ้านอื่น สารคดีหรือว่าหนังนะเราก็มาทำบ้านเราเป็นเรื่องใหม่แล้วก็ดีใจจะที่พวกสื่อหรือนักศึกษาอาจารย์นะเข้ามาสนใจบ้านเรา
กิจกรรมบนเวทีอย่างง่ายถูกแต่ละคนนำมาถ่ายทอดเรื่องราว นี่คือภาพจำลองของชีวิตจริงอันเจ็บปวด
มาขวางทางทำไม มาขวางทางเพราะไม่ให้คุณขนหินและไซยาไนด์ขึ้นไปบนบ้านของเรา
นี่คือภาพจำลองของชีวิตอันเจ็บปวดที่ถูกนำเสนอเป็นหนังสั้น ดนตรี รวมถึงละครเวที แม้จะรู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว แต่เมื่อเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้ชม สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่นี่อย่างมาก
มันดีกว่าที่หนังที่ไอ อยู่ที่ทีวีเขาที่ทำกันนะ มันแอคชั่นอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่เราดูแล้วมัน กินในหัวใจมากมันลึกซึ้งมากถ้าคนไม่ได้ดูนี้ ไม่รู้หรอกว่าความหมายของหมู่บ้านของเราในหกหมู่บ้านนี่เป็นยังไงนะ
เราอยู่ที่นี่เราอยู่มาก่อนเขา เข้ามาทีหลังเราเขาน่าจะถอยไป ผืนดินนี่มันผืนดินของปู่ย่าตายาย ที่เราทำมาหากินเราก็จะมาหากินไปอยู่จนชั่วลูกชั่วหลานเราไม่หนีไปไหน
แม้วัน
กิจกรรมจบไปพร้อมกับราตรีที่เข้ามาแทนที่ วันสุดท้ายของการใช้ชีวิตร่วมกันระหว่างนักศึกษาและชาวบ้าน กับห้องเรียนแห่งชีวิตจริง ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร สิ่งที่เราได้ยินยังคงหนักแน่น เข้มแข็ง และยืนยันที่จะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิตของตนเอง ณัชลีสิงห์สาวแห นักข่าวพลเมือง รายงาน